สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเบญจพล เรืองต้อย เป็นตัวแทนของกลุ่มดาวพลูโตค่ะ เรื่องแม่ไก่อารมณ์ดี เราจะมาดูพื้นที่เลี้ยงไก่ให้เหมาะสม มีเหตุผลคือ มีไก่ไก่ในการประกอบอาหาร การคือประหยัดในการประกอบอาหาร ความรู้คือการดูแลไก่ การให้อาหารไก่ การเก็บไข่ไก่ คุณคุณธรรมคือจิตอาสา ความรับผิดชอบ ขยันหมั่นเพียร วัตถุคือใช้อุปกรณ์ที่มีให้เกิดประโยชน์ ด้านสังคมคือสามารถนำความรู้มาถ่ายทอดสู่ชุมชน สิ่งแวดล้อมคือนำเศษผักที่ที่ทิ้งมาเป็นอาหารไก่ นำมูลไก่มาทำเป็นปุ๋ยหมัก วัฒนธรรมคือนำไปใช้ในครอบครัวและชีวิตประจำวันค่ะ
อ่า น้องมิวหันไปด้านนู้นลูกอ่าจากที่เพื่อนกลุ่มดาวพลูโตนำเสนอเป็นยังไงคะใบงานดีไหม ดีนะคะสวยงามลายมือก็สวยนะคะแต่ตกแต่งก็สวยงามอ่าแต่อ่าติงเรื่องอะไรคะการนำเสนอนะอ่ากลุ่มต่อต่อไปนะคะอ่าฟังนะเวลานักเรียนพูดกันในข้างในเนี่ยคุยอะไรก็คุยได้ใช่ไหมลูกแต่พอออกมายืนข้างหน้าแล้วไม่รู้จะพูดอะไร ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรลูกเวลาเอาจริงแล้วเอาไม่ได้ เออตื่นเต้นแล้วเอาใหม่เนาะอ่ะเมื่อกี้อ่าถามว่ามิวก็นำเสนอดีแต่ครูอ่าเพิ่มเติมให้นะคะเวลาที่อ่ากลุ่มอื่นๆนะคะมานำเสนอให้อ่ะเอา ขั้นตอนนะคะเอาฟังนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครูจะถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูด้วยว่ากลุ่มไหนทำได้ดีนะคะ เวลามานำเสนอให้อ่าแนะนำก่อนลูกเรียนคณะคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอะไรก็ว่าไป เป็นตัวแทนของกลุ่มดาวพลูโต จะมาถอดบทเรียนอ่ะจะมาถอดบทเรียนบูรณาการตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องแม่ไก่อารมณ์ดีนะคะอ่าเราก็ชี้ไปก็ได้ลูกผายมือไปตามป้ายที่เราเขียนสำหรับสามห่วงนะคะ คือพอประมาณนะคะ พอประมาณก็คือในการเลี้ยงแม่ไก่เราก็จะต้องดูที่พื้นที่ให้เหมาะสมมีความพอประมาณค่ะ มีเหตุผลคืออ่ามีไข่ไก่ในการประกอบอาหารนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็คืออ่าผายมือไปแล้วก็พูดไปด้วยเนาะมันก็จะได้น่าสนใจใช่ไหมลูก อันนี้ครูเสริมให้เนาะแต่มิวก็พูดดีแล้วแหละ แต่จะดีขึ้นนะคะอ่าสำหรับกลุ่มอื่นๆต่อไปให้แนะนำตัวเพิ่มนะคะ ได้ไหม ได้นะอ่ะปรบมือให้กลุ่มดาวพลูโตด้วยค่ะอ่าเยี่ยมมากนะคะอ่าต่อไปเดี๋ยว
กลุ่มที่สองครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับอ๋ออ่ะขอบคุณมากครับ เนื่องจาก เนื่องจากครับ ครูไปยืนถ่ายคลิปวิดีโอครับ ไม่สามารถได้ยินเสียงเลย เนื่องจากในกลุ่มคุยกัน บางคนยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
เก็บแก้วแล้วหวานดีไหมอ่าเก็บแก้วดีกว่าเนาะ
ชิตัน
อ่าถังขยะเราอยู่ไหน
ครูบอกแล้วครับ เมื่อมีคนพูดก็ต้องมีคนฟังครับ แม้แต่แม่ครูปอพูดนักเรียนยังไม่ให้เกียรติครูเลย ตั้งแต่การนั่งครับ บางคนยังไม่ฟังครูเลยครับ อย่านะ เวลาครูตีใครครับ ตีให้ร้องไห้ครับ ตีให้จำครั้งเดียวครับ
อ่าเวลากินครูก็แจกเต็มที่นะลูก เวลาเล่นก็เล่น แต่เวลาจริงก็เอาจริง
เนาะขอความร่วมมือนิดนึงครับ
นะเออเอาเอาจริง
ไม่งั้นเพื่อนเขาไม่มีกำลังใจเลยครับในการพูดนะครับ
นึกถึงถ้าเราออกมาพูดล่ะ เราพูดได้ไหม
ใช่ครับ
นะ
งั้นเอาคนที่พูดครับ มาพูดแทน กูจะยืนอยู่นี่นะครับ ยืนข้างในแหละ ใครพูดปุ๊บ จับขึ้นมาเลย มาพูดแทน คนที่ออกมาพูดครับ เอางี้ดีกว่า ในเมื่อมันไม่ดีครับก็ต้องทำแบบนี้ ยิ่งช้าครับเวลาเดินไปเรื่อย ไหนพวกเธอจะต้องเก็บอุปกรณ์ช่วยครูอีก ครูพยายามบริหารเวลาให้มันได้เนาะ นะครับ คนช่วยก็ช่วยครับ คนไม่ช่วยก็ไม่ช่วยเลย เวลาเก็บของเนี่ย มีแต่พวกครูพากันทำเก็บงกงกงกครับ บางทีพวกมึงหมั่นไส้ครับ เด้งนั่งดี นั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ ถ้าเป็นทหารครับ เตะขาไปเลยนะ ยังมีเสียงคุยครับ นิดนึงครับ ขอความร่วมมือนิดนึงเนาะ นะครับ เพราะว่าคุณครูก็เหนื่อยเต็มที่แล้วแต่คุณครูแต่ละท่านเนาะ นะครับ เออ มีอะไรก็บอกครูครับ ปวดเยี่ยวก็ยกมือ ขออนุญาตเนาะ อ่ะ เข้าสู่โหมดเลยนะครับ อ่ะ กลุ่มที่สองลุกครับ
ออกมาก็ให้เต็มที่
อ่ะ พูดให้เต็มที่เลยครับ ปหกแล้ว ปีสุดท้ายแล้วนะครับ นะครับ ให้ประทับใจด้วยนะ กาฟิล อ่ะ ของกลุ่มหมายเลขไหนครับ ชื่อกลุ่มอะไร กลุ่มเต็มคาราเบล เบล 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 ครับ ส่งเข้าประกวดโดยบ้านดอนเปล้า
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงวาราใจสง มาเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มเต็มคาราเบล เรื่องแสนวิเศษแส <laughs> แสนวิเศษเศษวัสดุ ไหนอะ
พูดไปตามนั่นแหละลูกพูดไปตามงานเราเลย สามบ่วงนี่ยังไงอ่านไปเลย
สามส่วนพอประมาณคือ นำเศษสิ่งของเหลือใช้มาประดิษฐ์ มีเหตุผล
จะทำอะไร
นำสิ่งของ นำสิ่งของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์ สามารถนำเศษสิ่งของมาใช้ประโยชน์ ภูมิคุ้มกัน ลดค่าใช้จ่าย เพิ่มรายได้ในการขายสิ่งประดิษฐ์ คุณธรรม มีความรับผิดชอบ มีความสามัคคี มีความมุ่งมั่น ความรู้ มีการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุ ด้านคุณธรรม ใช้วัสดุ ใช้วัสดุตามท้องถิ่นที่มีอยู่ สังคม สามารถนำความรู้ไปเผยแพร่ ไปเผยแพร่ในชุมชน สิ่งแวดล้อม นำวัสดุมาใช้ประโยชน์ ลดปัญหาขยะ ด้านวัตถุ นำวัตถุที่มีอยู่มาประดิษฐ์ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอารีรัตน์ โพโน เป็นตัวแทนกลุ่มบ้านนาซิตี้ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องพืชผักอิ่มท้องค่ะ มีสามห่วงคือ ความพอประมาณและมีเหตุผล และภูมิคุ้มกัน ความพอประมาณคือ วางแผนการลงทุนในการปลูกผักให้เหมาะสม มีเหตุผลคือ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อผัก ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีผักปลอดสารพิษไว้รับประทาน ภูมิคุ้มกัน รู้จักวางแผนการปลูกผัก สำรวจผักในท้องถิ่น และปลูกผักเองได้ เศรษฐกิจ ใช้วัสดุอุปกรณ์ และมีรายได้จากการขายผัก สังคมคือ สร้างความสามัคคีและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น สิ่งแวดล้อมคือ มีสวนผักที่สวยงาม และมีผักที่ปลอดสารพิษ วัฒนธรรมคือ รักษาวัฒนธรรม สืบทอดวิธีวิถีชีวิตของบรรพบุรุษ เงื่อนไขความรู้ มีความรู้เรื่องการดูแลผัก และมี มีการประกอบอาหารจากผัก เงื่อนไขคุณธรรม ได้ความขยัน ได้ความรับผิดชอบ ได้ความสามัคคี และได้ความมีน้ำใจค่ะ
โรจน์เป็นตัวแทนของกลุ่มแพรวพราวค่ะ เรื่องที่จะมานำเสนอในวันนี้ก็คือการคัดแยกขยะลดภาวะโลกร้อนค่ะ สามห่วงนะคะก็คือพอประมาณคือนำนำขวดน้ำมาทำเป็นดอกไม้ไปขาย สองนำดอกไม้เอ้ยเอานำขวดน้ำมาทำเป็นโคมไฟ สี่นำกระดาษมาทำเป็นที่ห่อของขวัญ มีเหตุผลนะคะคือลดภาวะโลกร้อนทำทำมาทำเป็นปุ๋ยหมักนำขยะมารีไซเคิลค่ะ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีคือ ประหยัดงบประมาณ ลดโลกร้อน สามารถนำไปจำหน่ายได้ สร้างความสามัคคีในชุมชน ความรู้ก็คือการคัดแยกขยะให้เป็นประโยชน์ คุณธรรมคือมีจิตอาสา มีน้ำใจ มีความรับผิดชอบ เศรษฐกิจคือนำมารีไซเคิลเพื่อนำไปขาย สังคมคือมีจิตอาสา มีความสามัคคี มีน้ำใจ ใฝ่เรียนรู้ สิ่งแวดล้อมคือชุมชนสะอาด มีแม่น้ำที่สะอาด ไม่มีขยะรกขวางทาง วัฒนธรรมสร้างวัฒนธรรมให้ชุมชน สร้างวัฒนธรรมให้คนในชุมชนคัดแยกขยะค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเสนาบุลา วันนี้ผมจะมา เป็นตัวแทนกลุ่มโซคิว วันนี้ผมจะมาทำเรื่องขนมครกแฟนซี คือสามห่วงนะครับ มีเหตุผล มีขนมไว้รับประทาน สอง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สาม มีความรู้ เกี่ยวกับการทำขนม พอประมาณ พอประมาณกับการลงทุน ซื้อวัตถุดิบในการทำขนมครก ภูมิคุ้มกัน อยู่เฉยๆรู้จักวางแผน ขั้นตอนการทำขนม รู้จักการทำขนมไทย สี่ เศรษฐกิจ มีรายได้จากการจำหน่ายขนม ห้า สังคม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ หก สิ่งแวดล้อม มีขนมครกที่สะอาดและปลอดภัย เจ็ด วัฒนธรรม มีการ มีการอนุรักษ์ การทำขนมไทย แปด เงื่อนไขคุณธรรม ขยันหมั่นเพียร สามัคคี มีน้ำใจ มีความรับผิดชอบ เก้า เงื่อนไขความรู้ มีความรู้เรื่องการทำขนมต่างๆ การเอาผักมาทำขนม
คุณครูทุกท่าน
เออเออไม่ต้องหัวเราะดีแล้วลูก
และนักเรียนทุกคน
และสวัสดีลูก
ผมชื่อเด็กชายสันติคงเสด็น เป็นตัวแทนจากกลุ่มเลโก้
อ่าจะมาถอดบทเรียน
วันนี้จะมาถอดบทเรียนเรื่องปุ๋ยหมัก
เออนั่นโอ้ยคือกบโมเห็นบอกเอ้า
สามห่วงได้แก่ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี พอประมาณคือ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ย มีเหตุผลคือ
ถ่ายมือด้วยลูกไม่ต้องหัวเราะ เอามือนึงเออชี้ไปด้วยเออ
นำเศษใบไม้ที่ทิ้งแล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์
มองคนฟังด้วยลูกหันมาหาครูดาแล้วก็หันไป
มีภูมิคุ้มกันที่ดีคือ
เออ
จะส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมเพราะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี
อืม
สองห่วงได้แก่ ความรู้คุณธรรม ความรู้คือ ความรู้ในการใช้อุปกรณ์ และความรู้ในการทำปุ๋ยหมัก คุณธรรมคือ มีความสามัคคี รับผิดชอบต่อหน้าที่ มีน้ำใจ
สี่มิตินะครับ
สี่มิตินะครับ
เออ
หนึ่ง วัตถุ เศษ
ไม่ต้องหัวเราะลูกอดี
เศษใบไม้ และเศษอาหารที่ทิ้งแล้ว
อ่า
ที่มีอยู่ ที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์
อ่า
สอง สังคม มีความรับผิด
แล้วรับผิดชอบ
มีความรับผิดชอบ เป็นตัวเอา เป็นตัวอย่างในการใช้จ่าย
เออ
สาม สิ่งแวดล้อม
เออ
ไม่ส่งผลอันตรายต่อธรรมชาติ สี่ วัฒนธรรม นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นำวัสดุในท้องถิ่นมาใช้ ขอบคุณครับ
อย่างดีเลยนะคะ ดีดีไหมลูก พี่ซอพูดดีไหม ดีนะคะเออรู้จักอ่าเกริ่นนำแล้วก็สามารถพูดได้ตรงประเด็นก็คือวันนี้เรามาทำอะไรกันลูกเขาเรียกว่าถอด ถอดอะไรคะ ถอดบทเรียน ถอดบทเรียนก็คือนำเสนอจากสิ่งที่เราทำไปแล้ว แล้วเราสามารถที่จะนำมาเล่าให้ทุกๆคนฟังได้ เราเรียกว่าถอดบทเรียน ถอดบทเรียนเรื่องอะไรลูก ถอดบทเรียนการบูรณาการ อะไรคะ ถอดบทเรียนการบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เออ เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่า ถามว่าวันนี้คะแนนเต็มร้อยครูพอใจไหมนะคะ อ่า คณะครูคุยกันแล้วว่าพอใจนะคะ กี่เปอร์เซ็นต์ อ่า ตอนนี้ให้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาปรบมือให้ตัวเองนะคะ อ่า ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้รวมกลุ่มกัน แล้วก็ระดมสมองช่วยกันคิดนะคะ อ่า มีนักเรียนส่วนหนึ่ง อ่า ส่วนใหญ่ช่วยกัน ส่วนหนึ่งยังไม่ ยังไม่ค่อยช่วยเพื่อนเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยช่วยพี่เท่าไหร่